ไอเบิกไอเบิก บอกมึงลงไอเบิกมึงกลับไปลงซิ
ยังไง
<laughs> อีกก่อนนัด อืม
คำใหญ่อยากเจอ
อ๋อ
ห่อห่ออะไรฮะ ห่อห่ออะไรจ๊ะ มีคน ไม่ เหงามากเลยไม่มีใครเลย
เออว่ะ มีกระไม่มีคนมีแต่กระทะ
มีแต่กระโปรงอะ
โปกไม่มี
พี่ด้นกระโปรงพี่ด้วนเหรอพี่อะ
<laughs>
<laughs>
ไม่มีเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผู้หญิง
อ๋อ <laughs> คุณรู้อะไรวะ
พี่เป็นคัมภีร์
อย่างเงี้ยเลย มึงบูบี้กูเหรอ
บอก
มึงบูบี้กูใช่ไหม
no พี่ผมไล่สองคลิปแล้วอ่ะ
เหรอ
คลิปกากาก ที่พร้อมจะทำให้สาวๆใจละลาย
เฮ้ยทำไมเน็ตทำไมเน็ต ทำไมเน็ตพี่มันกระตึ้งกระตึ้งอย่างงี้วะ
พี่เริ่ม
เห็นเองวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ
เฮ้ยเน็ตไม่ดีแล้วเนี่ย พี่ลืมอะไรหรือเปล่า
อืม
ลืมปิดลืมอะไรหรือเปล่า
พี่อ้นต่อ Wi-Fi เล่น
อ๋อ
พี่อ้นต่อ Wi-Fi เล่น
ไฟไม่เสถียรนะครับ เฮ้ยมีคนข้างหน้าผมนะ
ต่อจาก iPhone เล่นดิ
คนระเบิดแล้วนะ ฮะยิงไม่แตก
ม่อนไปดักคนดีกว่า ไปดักคนตรงบอมเตอร์กับไปม่อนดีกว่า
ไม่มีคนสวยก็มากี่คนละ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 
ตรงบอมเตอร์มันมีตัวไอ้นั่นอ่ะเดี๋ยวมันต้องมากันแน่เลย โอ้โหขี่ผู้ด่ากระสุนกับบ่มี ขี่ยังมาแล้วเนี่ย บอด
อะไร
ที่ ยิงน้ำเนสู
บอก
ยิงเล่นยิงห่วย
เอาเรื่อง พี่โมโห ไม่ได้ยิงใครสักคนเลยวิ่งขับหาแล้ว
ขับรถชนกัน
เออ อิหยังก็บ่ฮู้แฮ่งเล่นแฮ่งยิงไผก็บ่ถูก
มาผมไปด้วยพี่
ยาก็บ่มี
เปิดกูเลย
อยู่เลโซน
โอ้ย จะเสกลูกเข้าท้องเธอ พี่
ยาบ่มีจักก้อนเลยหมอนี่ เออเออติดที่มอนอะไร
พี่ไม่ไม่รับผมไปด้วย
เดี๋ยวนะ
บรับ ไปพี่ เราไปหาเก็บยกตีกันไป เมื่อก่อนเราเคยทำอะไร เราเคยขับรถไปตามหาอย่างมันเลยนะพี่เนาะ ไม่ได้ยิงใครเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยิงเรียกเว้ยบันชุบ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเรียกแรมโบ้ซะด้วยเออพี่กูขับชนต้นไม้
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านชุบเนี่ยพี่
มันยิงเรียกพวกเธอ
บ้านชุบ
มันยิงเรียกพวกเธอแล้วมันก็เงียบกริบ
อ๋ออยู่บนหินบนหิน
ขามัน
มาดิเออดิเออดิ
เอ้ากระสุนไม่มีลืมฟาร์มกระสุน
เอ้า พี่เอากระสุนอะไร เอากระสุนอะไรพี่
กระสุนเขียวกระสุนเขียวครับขอสัก
กระสุนเขียวมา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 แบ่งกันเรา
นิดนึงก็ได้ แม็กนึงก็ได้
โอ้โห ให้ร้อยสี่สิบ
ขอบคุณครับ
โอ้ยฟาร์มยังไงวะ กำลังงงกับพี่กูจริงๆเลย
ไม่เห็นมันเลย
ม่อนเผาใครม่อน เอ๊ะมันอยู่ในบ้านม่อน มันอยู่ในบ้าน
นอนนอนหลับ
เสียงตีนอ่ะ
อ้าว หลังก็
เอ๊ะ อ้าวใครทำรถ
Marked a location.
เออจะสิยิงทางใดก่อนได้บัดเนี่ย
อืม มันจนงงแล้วเนี่ย
ซึ้งหน่อย
อ้าว ทำไมลงไปนอนกันเอเล่อย่างนั้นน่ะ
Help!
เอ้า
มันบรรลัยแล้วเจอกับมันยิงเอ้ยยา
อ้าว
ไอ้ต้าโดนใคร
โอ้โห ผมโดนอะไรตัวคุยหรือเปล่า
อ้าวมันไม่ตายอ่ะ
โดนคุยเฮ้ย อื
I'm recalling a
ม
Don't give up.
teammate.
Your teammates can still recall you.
Thanks.
เดี๋ยวโดนยิงตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย
Help!
เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งลัดคิวกูไอ้สัตว์
Watch out!
มันร้านไปแล้ว
Watch out! Watch out!
มอนเข้าใต้
Watch out!
พี่พี่มันมาแล้วพี่
เฮ้ย
โอเค
มันอยู่ข้างบน เออ
Help!
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
ใจเย็นนะ
เหลือพี่คนเดียวนะ
Thank you.
อืม
Watch out!
ตอน
เออ แอบบ่ได้นะ
กลางถนน
อยู่กลางถนนเลย
Marked a location.
มันทำเลขก่อน
อืม
มันมันอยู่เสาชูมอน ไปก่อนก็ได้ ดื้อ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  บ่ได้ยินกูดอก บ่ทักเลย โอ้ยตายตาย ตาเลือดไอ้ตา เลือด
Watch out!
เดินไม่มีทำไงได้อะ
พันพันพันกล่องพี่อยู่ข้างล่าง แม่งยื้อวงสุดใจเลย ป้าหาทางเข้าวงเลยอะน้องไม่ต้องยื้อ
ใครขับรถเข้าวงไม่รู้เนี่ย
ม่อนขับรถเข้าวงอะ
โอเค
ม่อนขี่ ไอเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวแล้ว
อืม
ของพี่อะ
มันตายหมดยัง
ยัง ฟาร์มยาแล้วไปเลยเนาะฟาร์มยาแล้วไปเลย
มันไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลย
กล่องผมมายาเยอะอยู่
อืมอันนั้นของพี่อ้อนมีของอยู่
วงหน้าบ้าน
Help!
อุ๊ยอีมอน <laughs> อีมอนมันต้องชุบเลยน้อง อีมอนตาย
ฮะ
ชุบอะไรอีกชุบ
ชุบเหรอ
เออ เออต้องชุบเลย แล้วก็ ค่อยเข้าวงทันไหมวะ
I'm recalling a teammate.
เอาพี่ก็ไม่บอกผมว่าให้ผมชุบเมื่อกี้โอ้โห พี่
นะ
Thanks.
<laughs> ตั้งสาม
ไม่
ขอโทษ
คน
เป็นไร
ได้มุ้ย
ชุบได้อะ จะบ้าตาย
ก็ตอนแรกอะคิดว่าไอ้มอนมันไปชุบได้
โอ้โห อาผมตายวงแล้วทีนี้ผมลืมดูเลือด
<laughs> เออวงแม่วงโอ้ยเนาะกูตายวงกูตายวง
โอ้วงอย่างแรง
โอ้อย่างแรงพี่
ตายกูตาย
Help!
คุณพระ
โอม จะเป่าคาถามหารู
Help!
ให้ฉันมีชื่อชูให้มาหลง
นกวงว่ะ อะไรกัน
เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งน้องๆคาเฟ่
Help!
เจ โอม
หลายคักหลายแน่หมดเลย
จะเป่าคาถามหาทำไม ฉันกับโดนยิงตกตาย
เอาสุดท้ายเหี้ยแม่งรอดอยู่คน แม่งเหลืออยู่คนเดียวมึงเหี้ยมาก
พ่อจะมาข้างนอกเหรอ
มีคนมาอยู่หรือเปล่า
อ๋อไปหาพ่ออ่าไปไปหาพ่อไป้
โอ พี่ขาจะเป็นตะคริวกิน
เก่ง
เกรงยิ่งบ่ายเลยพี่เอ้ย มาถึงนี้ได้ไงเนี่ยผมยังงงอยู่เนี่ย ผมไม่น่ารอดถ้าไม่มีรถพี่เอจอดอยู่ตรงนั้นนะ
แทนที่จะลุกขึ้นมาเตะพี่แล้วเนี่ย
ถ้าไม่มีรถพี่เอจอดตรงนั้นนะ บลายเลย
แฟนพี่มันได้ยินเสียงพี่เล่นเกมบอกไม่เล่นแล้วไม่มีอารมณ์เล่น
คืออะไร
บอกพี่โวยวาย นั่งทำตาคลิปคลิปเด็กอ้วน เขาเล่นเกมฟีฟ่าไง
ฟรีว่าอะไร ฟรีเลยเป็นว่าไปเลยละ
ไม่ให้ฟีฟ่าใช่ไหมป๊าป๊าเตะบอลฮะฟีฟ่าใช่ไหม
แล้วใครยิงผมวะ
อืม
แล้วมันดักผมวะเนี่ย ตีเดียวกันหรือเปล่าวะ
โอ้โหเนี่ย
ของน้องมัน
อุ้ยอุ้ย
ไอ้คนยิงแต่ไม่มีเลือดซะด้วย
อุ้ย ไปเก็บยามันไปเก็บยามันเก็บยามัน
ฮะ แปดกันไหม
เอาอีกแล้วชีวิตผม
เอาดูดูก็ เล่น โยะโยะโยะหามึง มิดดิ
ไปมาแล้ว อืม โดนไอ้ตังกัด
ไอ้บ้าเอ้
มันโดนไอ้ตังกัดมันไม่
ย ทำไมมันหันซ้ายขวาไม่ได้ล่ะพี่
อืมมันเลยไม่ค่อย เหมือนมันกลัวไอ้ตังอ่ะ
ได้ มันหันได้
ไม่มันไปซ้ายขวาไม่ได้อะ
ได้บังคับได้
อ่าผมบังคับไม่ได้
ไอ้เหี้ยตายกลางอากาศมึงโคตรเท่เลยอะ
เฮ้ยแล้วยื้อหน่อยนะถ้าวิ่งเอาน่าจะไม่แตก
เอ้าอีมอนไปนอนแล้วเหรอ
หนีแล้วพี่ หนีพี่แล้ว
นอนนะมึงเนี่ย